วันนี้ทางทีมงานขอนำเสนอเรื่องราวศึกตะลุมบอลวัยรุ่นมังกรจีน เก๊าตี๋ปะทะซาตี๋ หลังจากเหตุการณ์ตะลุมบอลที่งานวันรำลึกเจมส์ดีน ทำให้มีนักเลงวัยรุ่นหลายฝ่ายได้ฟาดปากกันในวันนั้น ในขณะที่เอ็ดหลังวังหลังจากเตรียมพรรคพวกมาเล่นงานแดงใบเล่กับแหลมสิงห์ แต่สุดท้ายก็ตามหาคู่อริไม่พบมันยิ่งทำให้เจ้าตัวหัวร้อนกับเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาจนกว่าจะได้แก้แค้นคืนให้สาสม ช่วงเช้าของวันอาทิตย์ณโรงภาพยนตร์คิง ในยุคนั้นถือเป็นแหล่งสถานเริงรมย์ของบรรดาวัยรุ่นเพราะบริเวณโดยรอบมีร้านค้าตั้งอยู่เรียงรายจำนวนมากที่คอยจำหน่ายสินค้าให้ผู้ที่สัญจรไปมา มีตั้งแต่อาหารการกินเหล้าชากาแฟโอเลี้ยงเครื่องประดับเสื้อผ้าแฟชั่น นอกจากสินค้ามากมายที่ชักจูงผู้คนให้มาเที่ยวจับจ่ายซื้อของในย่านนี้แล้ว สถานที่แห่งนี้ยังเป็นที่สิงสู่ของนักเลงวัยรุ่นจากทุกถิ่นเพื่อประกาศศักดิ์ศรีและอวดบารมีของตัวเอง ขณะที่ด้านหน้าโรงภาพยนตร์คิงมีผู้คนมารวมตัวกันจำนวนมากโดยเฉพาะบรรดาวัยรุ่นชายหญิงที่มีจุดประสงค์เดียวกันซึ่งนั่นก็คือการเข้าชมภาพยนตร์เพลงผลงานราชาเพลงร็อกอย่างเอลวิส เพรสลีย์ เรียกได้ว่าเป็นงานชุมนุมของวัยรุ่นทั่วทั้งกรุงเทพมหานคร ส่วนร้านหอระดีที่ตั้งอยู่ด้านหลังโรงภาพยนตร์ก็ยังเป็นสถานที่ยอดฮิตของจิ๊กโก๋จากทุกถิ่นเช่นเดิมเพราะทุกโต๊ะในร้านมีบรรดาวัยรุ่นบรรเลงกันนั่งจับจองไว้หมดแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่แล้วล้วนแต่เป็นดาวดังแห่งยุคทั้งนั้น ทุกคนพากันเสนอหน้าตามโต๊ะต่างๆแบบไม่มีใครเกรงกลัวศักดิ์ศรีของใคร สาเหตุที่กลุ่มวัยรุ่นมานั่งรวมกันที่ร้านแห่งนี้ ก็เพื่อรอเวลาภาพยนตร์เข้าฉายในตอน 10 โมงเช้า ทางด้านนักเลงมังกรจีนอย่างแก๊งของซาตีสำหรับงานนี้ก็พลาดไม่ได้เช่นกัน เขากับพรรคพวกอีกหลายสิบคนนั่งอยู่โต๊ะด้านท้ายสุดของร้านซึ่งติดกับผนังคอนกรีต ซาตีก็ถือเป็นดาวดังอีกคนหนึ่งในยุคนั้น เขาเป็นน้องชายของขาใหญ่ในย่านวงเวียน 22 ซึ่งทำธุรกิจบ่อนเกี่ยวกับบ่อนเถื่อนและเก็บค่าคุ้มครอง ขณะนี้เหตุการณ์ภายในร้านยังคงปกติดีวัยรุ่นทุกกลุ่มยังคุยกันตามประสา แต่เมื่อเวลาล่วงเลยไปพักใหญ่เหตุการณ์ตรึงเครียดก็เริ่มตามมาเมื่อกลุ่มวัยรุ่นจากย่านสวนมะลิเดินเข้ามาในร้าน ซึ่งนำทีมโดยเก๊าตี๋หรือที่รู้จักกันในนามน้องชายของเก๊ามาเก่ง นักเลงรุ่นใหญ่ที่ไม่มีนักบู๊คนไหนกล้าเทียบเคียงรัศมี ขณะที่เอ็ดหลังวังกับพรรคพวกที่นั่งอยู่โต๊ะขวาสุดของร้านเขามองเห็นกลุ่มวัยรุ่นที่เดินเข้ามาในร้านก่อนใครเพื่อน เจ้าตัวมองรูปการแล้วว่าจากมีดไม้ที่อยู่ในมือ วัยรุ่นพวกนี้คงไม่ได้มานั่งกินโอเลี้ยงเฉยๆแน่ เอ็ดหลังวังจึงกระซิบบอกเพื่อนทุกคนในโต๊ะว่า สงสัยงานเนี่ยพวกมันตีกันเละแน่ ไอ้เก๊าตี๋กับไอ้ซาตี๋มันเพิ่งหวดกันที่โรงหนังกรุงเกษม พวกมันยังไม่รู้แพ้รู้ชนะ กูรับรองวันนี้มีมวยให้พวกมึงดูแน่ เมื่อเอ็ดหลังวังพูดจบขณะที่ทุกคนในโต๊ะต่างพากันมองไปที่หน้าร้าน เห็นร่างของเก๊าตี๋ยืนนำหน้าลูกน้องอีกหลายสิบคนพร้อมอาวุธมีดไม้ครบมือ สายตาของพวกมันเหมือนกำลังมองหาอะไรสักอย่าง ซึ่งสิ่งนั้นก็คือกลุ่มของซาตี๋นั่นเอง เหตุการณ์ตะลุมบอลกำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง วัยรุ่นทั้งสองกลุ่มจ้องหน้ากันแบบไม่กระพริบตา ทางด้านกลุ่มของซาตี๋ที่นั่งกันอยู่ที่โต๊ะเมื่อเห็นวัยรุ่นจากสวนมะลิมาออกันที่หน้าร้านทุกคนในโต๊ะก็พากันลุกพรวดขึ้นจากเก้าอี้มันราวกับว่าได้นัดกันเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว ขณะที่เก๊าตี๋เขามากับความแค้นที่มีอยู่เต็มอกหลังจากเหตุการณ์ฟาดปากกันเมื่อครั้งก่อนตนเองพรรคพวกน้อยกว่าจึงเสียเปรียบฝั่งตรงข้ามพอสมควร แต่วันนี้เขาจึงตั้งใจมาเอาคืนทั้งต้นทั้งดอก คำพูดสำเนียงจีนเสียงดังฟังชัด กระทืบทุกคนในโต๊ะไอ้ซาตี๋ มันถือเป็นสัญญาณสั่งลุยคู่อริอย่างเป็นทางการ ขณะที่กลุ่มวัยรุ่นที่ไม่เกี่ยวข้องที่นั่งอยู่ในร้านด้วยต่างก็พากันฉากตัวออกมาเพื่อมารอชมศึกตะลุมบอลกันที่หน้าร้าน ถือเป็นการดูโฆษณาคั่นเวลาก่อนที่หนังรอบ 10 โมงจะเข้าฉาย เก๊าตี๋น้องชายเก๊ามาเก่งนี่เป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ที่เก๊าตี๋เป็นคนนำทีมบริวารเข้าลุยกับคู่อริ เพราะที่ผ่านมาเจ้าตัวจะใช้บารมีของพี่ชายเสียมากกว่าจึงไม่มีนักเลงกลุ่มไหนกล้าไปยุ่งกับแก๊งของเก๊าตี๋ ทำให้ยุทธจักรนักเลงไม่ค่อยยอมรับเก๊าตี๋ในฐานะดาวดังสักเท่าไหร่ เพราะชื่อเสียงที่ผ่านๆมาล้วนมีพี่ชายเป็นผู้ปูทางเอาไว้ให้แล้ว ซึ่งเรื่องนี้ตัวของเก๊าตี๋เองก็รู้ดีแม้เขาจะพยายามพิสูจน์ตัวเองอยู่หลายครั้งแต่พี่ชายอย่างเก๊ามาเก่งก็มักจะเข้ามายุ่งด้วยตลอด ทำให้เก๊าตี๋ไม่สามารถทะยานขึ้นมาเป็นดาวดังระดับแถวหน้าได้เสียที เขายังถูกมองว่าถ้าหากไม่มีพี่ชายช่วยหนุนหลัง เก๊าตี๋ก็ไม่ต่างจากจิ๊กโก๋ทั่วไปคนหนึ่งที่ฝีไม้ลายมือดาดๆถ้าเปรียบเทียบกับดาวดังคนอื่นๆถือว่าเป็นรองอยู่หลายขุม การที่เจ้าตัวนำทีมบริวารบุกมาเอาคืนในครั้งนี้ถือเป็นการพิสูจน์ตัวเองอย่างแท้จริง ทางด้านกลุ่มของซาตี๋เขาไม่ได้ตกใจกับเหตุการณ์ที่เก๊าตี๋ยกพวกเข้ามา เพราะเขาเตรียมรับมือไว้อยู่แล้ว แม้ครั้งนี้เจ้าตัวจะเป็นฝ่ายตั้งรับอยู่ในร้าน แต่ทุกคนในแก๊งก็พร้อมสู้ถวายหัว เมื่อวัยรุ่นทั้งสองฝ่ายวิ่งเข้าตะลุมบอลกัน สิ่งที่ตามมาติดๆมันคือเสียงข้าวของพังเสียหาย บวกกับเสียงโต๊ะเก้าอี้ที่บรรดาวัยรุ่นบรรลัยกันคว้าขึ้นมาฟาดกระหน่ำใส่กันแบบไม่ยั้ง ชนิดที่ว่าใครดีใครอยู่ ในขณะที่เก๊าตี๋เขามาด้วยความโกรธแค้นหลังจากตกเป็นฝ่ายรองเมื่อครั้งตะลุมบอลกันที่โรงหนังกรุงเกษมในงานวันรำลึกเจมส์ดีน มาคราวนี้เขาจึงตั้งใจมาเอาคืนให้สาสม แต่มันก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดเพราะซาตี๋ถือเป็นคู่อริเขี้ยวตันผ่านศึกน้อยใหญ่มานับครั้งไม่ถ้วนจึงไม่มีทางเสียท่าง่ายๆ แทนที่เก๊าตี๋จะเป็นฝ่ายมาเอาคืนแต่กลับโดนซาตี๋คว้าเก้าอี้หวดเข้าอย่างจัง มันทำให้เก๊าตี๋ถึงกับถอยหนีไม่เป็นขบวน ในขณะที่เอ็ดหลังวังติดตามเหตุการณ์ตะลุมบอลอย่างใกล้ชิด เมื่อเขามองจากรูปการเอ็ดหลังวังจึงเอ่ยกับพรรคพวกไปว่า สงสัยวันเนี่ยไอ้เก๊าตี๋จะแพ้ตามเคย ดูเด็กของมันเดไม่มีใครใจถึงสักคน คำพูดของดาวดังฝั่งธนทุกคนต่างพยักหน้าเห็นด้วยเพราะต่อให้พกความแค้นมาเต็มอกแต่ลูกน้องใจไม่สู้ สุดท้ายก็ต้องพ่ายแพ้อยู่ดี เมื่อเหตุการณ์ตะลุมบอลยืดเยื้อออกไปเรื่อยๆบรรดาไทยมุงก็เริ่มมีจำนวนมากขึ้น ทำให้พาหนะที่สัญจรไปมาบริเวณนั้นเริ่มติดขัดจนการจราจรหยุดชะงักชั่วคราว สภาพร้านหอระดีในขณะนั้นแทบไม่หลงเหลือชิ้นดีข้าวของในร้านพังเสียหายจำนวนมากทั้งขวดทั้งแก้วตกแตกเกลื่อนพื้นเต็มไปหมด แต่โชคยังดีอยู่บ้างที่ขณะนี้เหล่าวัยรุ่นบรรลัยกันพากันวิ่งออกมาจากร้าน ทำให้กลุ่มไทยมุงบริเวณนั้นพากันแตกฮือไปคนละทิศละทาง ทางด้านเก๊าตี๋กับพรรคพวกต้องวิ่งออกมาตั้งหลักที่หน้าร้าน ในขณะที่ฝ่ายของซาตี๋ก็วิ่งตามออกมาติดๆดูเหมือนว่าเหตุการณ์ตะลุมบอลกำลังจะรู้ผลแต่ทันใดนั้นเองกลุ่มของเริงสวนมะลิที่มากับพรรคพวกอีกหลายสิบคนซึ่งเป็นเพื่อนร่วมถิ่นกับเก๊าตี๋โดยที่ไม่รู้ว่าพวกมันวิ่งมาจากไหนมันทำให้ฝ่ายของซาตี๋เสียเปรียบทันทีเรื่องกำลังรบ เมื่อถูกตีขนาบทางด้านหน้าด้านหลังทำให้ซาตี๋กับพรรคพวกต่างพากันวิ่งหนีเอาตัวรอดไปตามช่องถนนที่มีรถติดขัดจำนวนมาก การมาร่วมรบของเริงสวนมะลิทำให้เก๊าตี๋รู้สึกโล่งใจไปไม่น้อยที่สามารถกู้วิกฤตกลับคืนมาได้ เมื่อซาตี๋ดูรูปการแล้วว่าตนเองกับพรรคพวกตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ เขาจึงพยายามหาทางเอาตัวรอดในระหว่างที่กำลังชุลมุน แม้ในใจลึกๆของซาตี๋เขาจะภาวนาให้ตำรวจรีบวิ่งเข้ามาในที่เกิดเหตุ แต่ในวันนั้นกลับไร้เงาผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ มันดูเหมือนทุกอย่างจะเป็นใจกับฝ่ายของเก๊าตี๋กับเริงสวนมะลิ ในตอนนี้ฝ่ายของซาตี๋ได้แต่ปัดป้องและถอยหนี ในจังหวะที่ทั้งสองฝ่ายกำลังชุลมุนวุ่นวายกันอยู่นั้น จู่ๆก็มีเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นหนึ่งนัด หลังจากสิ้นเสียงปืนร่างของซาตี๋เซถลาล้มลงไปกองกับพื้น บรรดานักเลงวัยรุ่นนับร้อยที่อยู่ในเหตุการณ์บริเวณถนนด้านหลังโรงภาพยนตร์คิง ทุกคนต่างกวาดสายตาไปทั่วบริเวณเพื่อหามือปืนลั่นไกแต่ก็ปราศจากวี่แววของมือปืนรายนี้ ทางด้านฝั่งวัยรุ่นวงเวียน22เมื่อเห็นลูกพี่โดนยิงจนร่างทรุดลงไปกองกับพื้น พวกมันก็พากันเสียขวัญไม่ใช่น้อย หลายคนร้องเสียงดังเอะอะโวยวายเพื่อบอกให้ทุกคนในแก๊งรู้ว่าตอนนี้ลูกพี่โดนยิง ในขณะเดียวกันลูกน้องของซาตี๋อีกหลายคนก็รีบวิ่งเข้ามาช่วยลูกพี่ประคองร่างเดินขโยกหนีไป พวกมันพยายามหนีออกทางซอกถนนด้านหลังศาลาเฉลิมกรุง แล้วรีบพากันโบกแท็กซี่เพื่อหลบหนีการไล่ล่าของคู่อริ แต่โชคร้ายของฝ่ายล่าถอยมันยังไม่จบแค่นั้นเพราะมีลูกน้องของซาตี๋บางส่วนที่ถูกเล่นงานสะบักสะบอมจนหนีตามลูกพี่ไปไม่ทัน สุดท้ายก็ถูกพวกของเก๊าตี๋กับเรื่องสวนมะลิเล่นงานจนเละตุ้มเป๊ะ ทุกคนอยู่ในสภาพหมดทางสู้ แต่อย่างไรก็ตามสำหรับเก๊าตี๋แล้วเขาไม่มีความปราณีให้กับศัตรู เก๊าตี๋สั่งลูกน้องของตนลากกลุ่มวัยรุ่นคู่อริที่เหลือไปบริเวณซอกมุมตึกแล้วให้ลงมือจัดการโกนหัวพร้อมทั้งเอาสีทาตามตัว หลังจากนั้นจึงไล่ให้ไปเดินแถวหน้าวังบูรพาเพื่อโชว์บรรดากลุ่มวัยรุ่นนับพันที่มารอชมภาพยนตร์ที่หน้าโรงหนัง การกระทำของเก๊าตี๋ในวันนั้นมีวัยรุ่นหลายกลุ่มที่รู้สึกไม่เห็นด้วย เพราะอีกฝ่ายแพ้หมดลูกไปแล้วก็ควรจะเลิกลากันแค่นี้ การที่ตัวเก๊าตี๋ก้าวมายืนจุดนี้ได้จนสามารถสร้างบารมีของตัวเองขึ้นมาถึงขนาดกล้าหยามหน้านักบู๊รุ่นเดียวกันด้วยวิธีรุนแรงและป่าเถื่อนเช่นนี้ อันที่จริงแล้วบรรดาวัยรุ่นคะนองกรุงต่างมองว่าไม่ใช่ความเก่งกล้าสามารถของเก๊าตี๋เพียงอย่างเดียวที่ทำให้เขามีวันนี้ได้ แต่เป็นเพราะบารมีของพี่ชายอย่างเกามาเก่งต่างหากที่ถือว่าเป็นนักเลงรุ่นใหญ่แห่งยุค โดยที่ไม่มีนักบู๊คนไหนหาญกล้าขึ้นมาทาบรัศมีด้วย มันจึงเป็นแรงส่งให้เกาตี๋ก้าวขึ้นมาอยู่ตรงจุดนี้ พบเจอกับผมได้ใหม่ในเรื่องราวต่อไปสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับโดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับแล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วยเราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวันไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียวท่านสามารถรับชมก่อนใครเพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆเพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ